ไปดูเขาขายของป่ากันครับว่าเขามีอะไรมาขายบ้าง พูดไทยได้ปะเนาะ And this is street food. It's like they uh, get it from the forest and sell it here. มีอะไรมาขายมั่ง มีอะไรมาขายมั่ง
ค่ะค่ะ
ผักเหรอ ไหนมีอะไรกินได้ กล้วยนี่ขายไงนี่
สิบบาทค่ะ
กินได้เลยเหรอ
แต่ไม่ค่อยสุกค่ะ
ยังไม่สุกใช่ไหม เออ เอากล้วย เดี๋ยว กล้วยพี่โจ แล้วนี่ผักอะไรนี่
ผักกระเฉด
ผักกระเฉด นี่ผักอะไร
อันนั้นดอกบอน
ดอกบอน เนี่ย
อันนั้นที่มันวนมา
ฮะ
ผักที่เขาเรียกไงก็ไม่รู้
เหรอ นี่เราผักหวานเหรอ
ไอ้ผักกูดค่ะ
อ๋อ ถั่วฝักยาว
ชกหน่อย
บุ้ง นี่อะไรไม่รู้
ใช้วุ้ง
นี่หัวปี
อันนี้ไม่ใช่บุ้ง อันนี้อะไรครับ
นี่
ผัดหนามค่ะ
พันน้ำ มีน้ำด้วยนี่
แล้วนี่อะไรครับเนี่ย ฝรั่ง
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ
บักซีดา
ไม่รู้ หยิบออกมาดู เนี่ย อะไรเนี่ย มันกินได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้
กินได้ค่ะ
แล้วภาษาบ้านบ้านเธอเรียกอะไร
โยกาปะ
ยูกะตะ
เออ
อันนี้เป็น เป็นกะเหรี่ยงใช่ไหม
ค่ะ
ปากกยอใช่ไหม
คล้ายๆ คล้ายๆโยเกิร์ตอ่ะ
นี่เห็ดเหรอ
ค่ะ
นี่อะไรไม่รู้
เห็ดซังค่ะอันนั้นหน่อ
นี่
แต่ช่าง
ไม้ค่ะ
หน่อไม้ เออดู กินได้เลยเหรอ
ดิบอยู่ค่ะ
อ๋อ ดิบอยู่ ต้องเอาไปทำไง
เป็นแกงค่ะ
เอาไปแกง ไหน
มีอะไรกินได้บ้างเนี่ย
มีอะไรมาขายอีก
เอาที่กินได้เลยมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ อะไรที่กินได้เลย กล้วยกล้วยซื้อกล้วย กล้วยสิบบาท
ค่ะ
มีไหม มีอยู่ห้าบาท
ห้าบาทก็เอาลูกเดียว
เออ อุดหนุนเขาหน่อย ซื้อหัวปีไหมล่ะ
หกปีไปทำอะไร ไม่มีครัว มีครัวจะซื้ออยู่
เหรอ
อืม
เห็ดไหมล่ะ ซื้อเห็ด ไม่ต้องซื้อกล้วย
ซัมเซเว่น
อ่ะ แถมสแตมป์เซเว่น เอาอันนึงนะ ไป กลับที่พัก หมดนี่เหรอสิบบาท โอ้ ten บาท ก็ is
กี่ดอลลาร์กี่ดอลลาร์
ก็ประมาณ seventy-five cent for this one. Thanks for watching from ท่าสองยาง district.
เดี๋ยวพี่โจกำลังมา
พี่กล้วยเปล่า กล้วย
กล้วยอย่าไปด่ากันเลย
เหรอ กล้วยพี่กล้วย
จะมีอะไรมาขายอีกไหมหมดแล้ว ไม่มีแล้ว
เหรอ
มีไฟแช็กไหมไม่มี
ปากกยอเขาพูดสวัสดีว่ายังไง
ออโซลาใส่
ออโซลาซา
ออโซลาใส่
ออโซลาแซอ๋อ ขอบคุณล่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณชักเขา
ฮะ
ชักเขา
ชักเข่าอ๋อ
จำได้ไหมเนี่ย
อ่า
ออโซลาใส่ชักเขา
ออโซลาแซชักเข่าอ๋อ
โซลาไซ
แต่ว่าขอบคุณสวัสดี
เอออร่อย อร่อย
อะไรว่า
อวิ
อุ้ยหมา
อ่า
โซลาไซ
อ่ะพี่ พอเปล่า
อีกที่เออพอแต่ว่ามันไม่
สิบบาท
มันจะกินได้เลยเหรอ
ไม่ดิบอยู่ รออีกวันหนึ่ง
เอออีกวันหนึ่งโอเค
ตาก
เลือกเลือกพวงใหม่ไหมนี่ ใหญ่ดี
เออ
เอาไหน
มีเม็ดเปล่าเหอะ
ก็
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
กล้วยป่าน่าจะมีอยู่หรอก
เหรออ่ะอ่ะนั่นแหละเอาพวงนั้นแหละ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
เดี๋ยวละอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่รู้จะไปผัดอะไรไม่มีเครื่อง ไม่มีครัว
ไอเนี่ยหอมใบเนี้ย
เหรอ ไปอย่าไปกวนเขามากเลยผมว่า
ไป
ขอบใจว่าไงเมื่อกี้ เมื่อกี้บอกขอบใจว่าไง ขอบใจ
จะอะไร
อะ
นะคะ
ขอบใจว่าไงนะ
ชักเขา
แจ็คเคิล ขอบใจนะ
ค่ะ
โอ้โห
แจ็คเคิล
บาย
บ๊ายบาย
เอ้ย
โอเค